ขอบอกว่าสาวๆที่ชอบอาบน้ำอุ่น เป็นคนที่รักความสุขสบาย ไม่ชอบความลำบาก และชอบตามใจคนอื่น
ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกับแม่สื่ออันดับหนึ่งของเมืองไทย เป็นแม่สื่อยุคดิจิทัลคุณนิกกี้ค่ะ
ค่ะ อ๋อ
คุณนิกกี้เอามาแล้วเราจะเรียกเลย เดี๋ยวไปเปิดรับก่อน
ตอนแรกว่ากินกาแฟอยู่หน้าบ้าน
หุย ตื่นเต้นอ่ะเดี๋ยวให้เขาสื่อให้สักประมาณ
คุณนิกกี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญนะคะ
สวัสดีค่ะ
เชิญเลยค่ะ
เห็นไหมคุณนิกกี้มาสาวโสดของเราสองคนต้องแบบวางท่าดีๆนะคะ
ใช่ไหมคะนั่นน่ะสิหนูแบบเอาไงดีอ่ะบอกไม่ถูกเลยว่าจะเลือก
เชิญค่ะ
ค่ะค่ะ
แบบไหนดีอ่ะเชิญนั่งเลยค่ะ
ตกลงคุณนิกกี้มาคนเดียวเหรอคะ
ดูสาวๆตื่นเต้นกันมาก
ใช่ค่ะ
โธ่
นึกว่าจะมีแบบ
อุตส่าห์เตรียมตัวนะเนี่ย
ยกอะไรแบบมีคนเขาแบบอยากจะแบบ request พวกเรากันบ้างไหม
อ๋อ
แบบจะได้มาสื่อให้วันนี้
เอาเป็นว่าเขารู้จักหรือเปล่าดีกว่าไหม
ค่ะ
อ้าวเหรอ
เห็นไหมมีคำถามกันเยอะแยะมากมายเลยอ่ะ
ค่ะค่ะคุณนิกกี้คุณผู้ชมค่ะเป็นเจ้าของบริษัทนะคะจับคู่หาคู่
ค่ะ อืม
matchmaking ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยตอนนี้
ค่ะ
นะคะบริษัทชื่อ
MeetNLunch ค่ะ
MeetNLunch เปิดมากี่ปีแล้วคะ
ตั้งแต่ปี 2006 ค่ะก็9ปีแล้วค่ะ
9 ปีแล้วแต่ตอนนี้เนี่ยนะคะมาเป็น
ว้าว
matchmaker หรือว่าเป็นแม่สื่อยุคดิจิทัลเมื่อก่อนผู้ชมขอโทษนะคะเป็นนักเคมีค่ะ
อืม
อืม
เรียนเคมีปริญญาตรีปริญญาโท
ดูสิ
มาจากต่างประเทศเลย
เคมีถึงต้องหาคนเคมีตรงกันไง
ใช่ก็ต้องเอา
จริงจริงจริง
การจับเคมีมาให้ตรงอ่ะ
เฮ้ยมันมีหลัก
คิด
วิทยาศาสตร์เนาะโอ้เลิศ
นะคะ คุณนิกกี้จบอังกฤษ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะทั้งตรีทั้งโท
ค่ะ
อืม
เลย เป็นนักเคมีแล้วมาอยู่ดีๆถึงมาสนใจในเรื่องของ matchmaking หรือว่าเรื่องของการจับคู่ให้คนล่ะคะ
อ๋อค่ะ คือจริงๆนิกกี้ชอบมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วอะนะคะ ตั้งแต่ตั้งสมัยเรียนแล้วก็พอเริ่มทำงานเป็นทางขั้น consult ทางเคมีเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นอะไรที่เรา passionate เกี่ยวกับมันนะคะแต่ว่าเรารู้สึกว่าเรา
อ๋อ
enjoy ในการ match เพื่อน match คนรอบข้างมากๆ ก็เลยลองทำให้มันดูเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น เพื่อที่เราจะได้ match คนอื่นได้ด้วยไม่ใช่แค่เพื่อนเราอย่างเดียวนะคะ
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ ตอนนั้นนิกกี้ก็เลยไป search ดูว่ามันมีสถาบันที่สอนทางด้านนี้ไหมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไป match ให้คนอื่นเนี่ยเขาอาจจะไม่เชื่อถือเราถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เรียนรู้มาทางด้านนี้โดยตรงหรือจับมือโดยตรงนะคะนิกกี้ก็เลยไป search ดูแล้วก็พบว่ามันมีสถาบันนะคะที่สอนทางด้าน matchmaking โดยตรง ซึ่งเขามีที่อเมริกาแต่เขามาเปิดสาขาที่สิงคโปร์พอดีค่ะนิกกี้ก็เลยบินไปเรียนก็เลยได้ diploma มาทางด้านนี้แล้วก็เป็นคนไทยคนแรกที่ได้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
certify จากที่นี่อะค่ะ
เป็นคนไทยคนแรกเลยที่เรียนด้านนี้โดยเฉพาะ
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
คอร์สของเขายาวไหมคะ
ประมาณ 3-4 เดือนค่ะ แต่ว่าเป็น long distance นะคะ แล้วเสร็จแล้วก็ต้องบินไปเรียนเพื่อทำ role play แล้วก็ทำ business course อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าเรามี business model ที่มันโอเคนะ แล้วก็เขาก็จะมีการทดสอบ แล้วก็ต้องมีการสอบให้ผ่านด้วยนะคะ
โอ้เรียนแล้วต้องสอบให้ผ่านด้วยถึงจะได้ประกาศนียบัตรใช่ไหมคะเรื่องของ
ใช่ใช่ค่ะ
matchmaking เนี่ยเป็นเรื่องที่ยากไหมคะ
เข้าใจละ
คือมันต้องมี sense นะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ว่าคนนี้น่าจะไปกับคนนี้ยังไงทำไปถ้าเกิดไม่มี sense มันก็คง match ไม่ได้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดเรามี sense บวกกับที่วิชาการที่เขาสอนมาค่ะผสมกันเนี่ยมันก็จะช่วยให้เราประสบความสำเร็จในอาชีพนี้มากขึ้นนะคะ
ค่ะ พอเรียนจบได้ประกาศนียบัตรนะคะเรื่องของการจับคู่
เข้าใจเลย
matchmaking จากสิงคโปร์มาเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
กลับมาเมืองไทยคราวนี้คุณนิกกี้มาเปิดบริษัทจับคู่ matchmaking ของตัวเองเลย
ค่ะ
ทำไมถึงกล้าเปิดเพราะมันเป็นธุรกิจที่ไม่ค่อยมีใครทำสักเท่าไหร่นะ
ค่ะตอนช่วงนั้นก็ไม่มีใครทำจริงๆค่ะ <laughs> ก็คือนิกกี้มองว่ามันเป็นอะไรที่แตกต่างนะคะแล้วมันก็มีความต้องการในตลาดในเมืองไทยเพราะว่าคน
<laughs> ทำไมถึงกล้าคะ ค่ะ
ค่ะ
โสดก็เยอะแต่ว่าถ้าไม่ให้เพื่อนเป็นคนแนะนำพ่อแม่เป็นคนแนะนำเนี่ยโอกาสที่เขาจะเจอคนที่ใช่เนี่ยมันก็น้อยลงนะคะพอเราเห็นว่ามันไม่มีคนทำแล้วมันเป็นอะไรที่ดีเนี่ยนิกกี้ก็เลยอยากลองทำดูค่ะ
ค่ะ
แต่เปิดตอนแรกพี่นาว่ามันต้องไม่ใช่เรื่องง่ายมีอุปสรรคหรือความยากลำบากอะไรบ้างไหมคะ
ค่ะก็อาจจะมีเรื่องการเข้าใจผิดนะคะถึงวิธีการทำงานของเราคือคนสามารถเนี่ยจะไม่สามารถแยกแยะได้ว่า มันเป็นเว็บไซต์หรือว่ามันเป็น matchmaking ที่เป็นแบบมืออาชีพนะคะแล้วข้อแตกต่างมันคือยังไงบ้างคือเราจะมีการ
ค่ะ
แบบคัดกรองโปรไฟล์ที่เข้ามาค่ะสมมติว่าวันหนึ่งเนี่ยมีลูกค้าสมัครเข้ามา200คนนะคะแต่ที่เรารับจริงๆเนี่ยจะมีแค่10คนเท่านั้นเพราะว่าหนึ่งคือเขาต้องจริงจังในการหาคู่นะคะแล้วก็โปรไฟล์ต่างๆของเขาเนี่ยต้องผ่านด้วยอย่างเช่นว่าเขาต้องมีงานทำ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
จบการศึกษาที่มีระดับดีนะคะแล้วก็ต้องโสดจริง
ค่ะ
ซึ่งเราก็จะมีการ verify กับ อำเภอนะคะเขตเลยค่ะให้เขาเหมือนกับว่าเซ็นใบรับรองให้เราสามารถ
ค่ะ
verify พวกนี้ได้นะคะ
อ๋อมีการเช็คกับอำเภอเลยอ๋อ
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยคือเขาก็อยากได้คุณภาพนะคะแล้วก็ความปลอดภัย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะคะเราก็ต้องไม่ใช่ว่าเรื่องนี้เราทำได้ดีจริงๆ
แล้วอายุนี่เป็นเรื่องที่เรากำหนดไหมคะเช่นต้องอายุเท่านี้ขึ้นไปถึงจะรับให้บริการ
ค่ะก็21ปีขึ้นไปนะคะแต่ว่าคนส่วนใหญ่ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยจะเข้ามาตอน20ปลายๆ
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนผู้ชายเนี่ยก็จะเข้ามาตอนประมาณ30ต้นๆค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วพูดถึงลูกค้าที่มาใช้บริการของเราเนี่ยค่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้ค่ะให้บริการลูกค้าไปทั้งหมดกี่รายแล้วคะ
ค่ะ โหน่าจะเป็นหมื่นแล้วค่ะ
โอ้โห
เป็นหมื่นแล้วแบบว่าแมทช์กันแล้วแต่งงานกันไปได้ในสักประมาณกี่รายอะ
ที่แต่งไปแล้วว่า 1,500 คู่นะคะ
โอ้โ
1,500 คือนั่นคือ
แล้วก็ช่วงนี้
ห
3,000 คน
เนี่ยมีคู่แต่งงานทุกอาทิตย์เลย
โอ้โห
เฮ้ยสุดยอด
สุด ตรงนี้แหละที่เราต้องเรียกเขามาคุยไง
โอ้ ใช่ไหมคะแล้วคนที่มารับบริการส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเพศไหนหญิงหรือชายอายุเท่าไหร่คะ
ค่ะ 60% เป็นผู้หญิงนะคะเหตุผลเป็นเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยในเมืองไทยถ้าเกิดว่าอายุประมาณ20ไปขึ้นไปเนี่ยประชากรผู้หญิงจะมากกว่าผู้ชายนะคะ
ค่ะค่ะ
ก็จะมีเพศหญิงเข้ามาใช้บริการแล้วก็ในความที่บริการมันค่อนข้างปลอดภัยมากค่ะผู้หญิงก็จะชอบสไตล์นี้มากกว่าผู้ชายด้วย
ค่ะ อ่า
ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งคือผู้หญิงเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าคือเขาต้องการมีครอบครัวแล้วมีลูกถ้าผู้หญิงอายุมากขึ้นการมีบุตรมันยาก
ค่ะ
อืมจริง
เขาก็เลยต้องวางแผนผู้หญิงเป็นคนวางแผน
อื
ก็ต้องรู้ว่าอายุเท่านี้เราจะต้องทำอะไรแล้วอย่างนี้ไง
จริง
ค่ะ
จริง
ใช่ไหมตัวเอง
แล้วคนที่มาใช้บริการอายุน้อยที่สุดเนี่ยอายุเท่าไหร่คะ
จริง22 23ก็มีนะคะเราเข้ามาแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วย
ค่ะ เหรอ
เห็นไหม
ใช่
และอายุเยอะที่สุดเหรอคะ
65ค่ะ
ตายละ
65โอ้โห
งั้น
สำเร็จไหม65
บูมไม่ต้องกังวล
ที่จริงง่ายค่ะเพราะเป็นผู้ชายอะค่ะก็ค่อนข้างง่าย
โอ้ตายละ ก็หาเด็กๆแค่สักคนหนึ่ง
ไม่ใช่
เราต้องรีบ
ไม่ใช่
เข้าไปลงทะเบียนไว้ก่อน
คุณนิกกี้รีบโบกมือไม่ใช่ค่ะคุณโฟไม่ได้อยู่ตรงนั้นเราดูประมาณ108
ไม่ใช่ค่ะ ตายละ
พันประการกว่าจะได้เจอกันเนี่ยใช่ไหม
ใช่ไหมคะแต่ที่บอกว่าส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงทำไมเดี๋ยวนี้ผู้หญิงถึงได้โสดกันเยอะนอกจากเรื่องของแน่นอนจำนวนมากกว่าผู้ชายมีเหตุผลอะไรอื่นไหมคะที่สาวปัจจุบันโสดมากกว่าเมื่อก่อนอย่างเงี้ยค่ะ
คือนิกกี้มองว่าผู้หญิงอะค่ะเดี๋ยวนี้เก่งขึ้นนะคะการศึกษาก็สูงขึ้นแล้วก็ทำงานก็เก่งขึ้นมีอาชีพที่เลี้ยงดูตัวเองได้นะคะก็อาจจะไม่ได้ให้
ค่ะ ค่ะ
priority ในการแต่งงานตอนเริ่มต้นของชีวิตอะค่ะมากเหมือนเมื่อก่อนแล้วก็พอผ่านวัยหนึ่งไปเนี่ยคือเพื่อนก็เริ่มแต่งงานกันหมดแล้วคนในกลุ่มก็เริ่มมีแฟนมีอะไรกันหมดอะค่ะมันก็เลยทำให้อาจจะมีการมีความเป็นโสดมากขึ้นตอนช่วง20ปลายๆมากกว่าเมื่อ
ค่ะ ค่ะ
โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ก่อน
คือแรกๆยังไม่คิดอะไรไง
ฟังเพลินมากเลยนี่ฟังไม่คิดจะถามเลยค่ะรู้สึกเพลินมากกำลังตรวจสอบตัวเอง
ใช่ไหม
ก็เอ๊ะฉันจะควรเข้าบริการต่อยังไง
นั่นไงเห็นไหม
ไม่น่าฟังโหตั้งใจมากเงียบเลย
ตั้งใจปกติไม่ตั้งใจขนาดนี้เลยอ่ะ
ใช่ไหม โอ เคไม่กำลังคิดอยู่ไม่แล้วคืออีกอย่างหนึ่งอ่ะเขาบอกว่าคนที่แมทช์ให้คนอื่นอ่ะชาติหน้าเนี่ยเกิดมาได้เป็นนางฟ้าเพราะ
ยังไง
อ๋อ
ทำให้อีกคนนึงอ่ะเขาประสบความสำเร็จในความรัก
อันนี้นางฟ้าหลายชาติแล้วค่ะเพราะทำไปหลายคู่
นั่นน่ะดิ
กำลังคิดอยู่ว่าเขาต้อง
มาก
3,000 คน
เคยเกิดเป็นกรรมเทพงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะคนที่ไปแบบว่าแมทช์ให้อะไรอย่างเงี้ยเป็นเพศ
นั่น
อืม
ไหนอะไรอาชีพส่วนใหญ่อะไรเงี้ยเมื่อกี้รู้อายุแล้วใช่ไหม
อืมค่ะอาชีพส่วนมากค่ะก็จะเป็นพนักงานบริษัทหรือไม่ก็เจ้าของธุรกิจนะคะคุณหมออย่างเงี้ยหรือว่าข้าราชการก็มีเข้ามาเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
อืม
ส่วนมากจะเป็นคนที่ค่อนข้าง proactive อะค่ะในชีวิตเพราะว่าเขาอยากจะหาคนที่ใช่ไม่ใช่แบบว่ารอเพื่อให้มีคนเข้ามาเฉยๆรอแล้วมันไม่เข้ามาเขาก็เลยต้อง
ค่ะ ค่ะ
อืม
proactive ในการหาเองนะคะ
เนาะ
อ๋อเพราะ
ค่ะ
ใช่จริง
ฉะนั้นแบบ ถามเดทแรกกันหน่อยเลยดีไหมเวลาวิธีการ
อืม
ค่ะ
ของเราอะทำยังไงอะคะพอเขาอะเขาปรึกษาเราแล้วผู้ชายกับผู้หญิงที่ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนเราทำยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ ค่ะ ก็หลังจากที่เขาเข้ามาสัมภาษณ์นะคะเราจะมีการเก็บข้อมูลเยอะมากนะคะประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ค่ะ
อืม
จนถึงแบบที่บ้านเขา เป็นยังไงพ่อแม่ทำงานอะไรนะคะแต่งไปแล้วเนี่ยจะต้อง แต่งเข้าบ้านหรือเปล่าหรือว่าโอเคคิดว่าจะออกมาอยู่ข้างนอกคอนโดด้วยกันแล้วก็คิดว่าจะมีลูกกี่คนหรือว่าจะแต่งเมื่อไหร่
อ๋อถึงขั้นนั้นเลยเหรอ
คือใช่ทำถามละเอียดมากเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขา สมมติว่านิกกี้ match ให้คนที่ไม่อยากแต่งไม่อยากมีลูกกับคนที่มีลูกด้วยกันเนี่ยมันก็จะมี
อืม
มันก็ต้องไปถก
conflict
มีปัญหา
เถียงกันอีก
ใช่ใช่ค่ะมันก็จะมีปัญหาตามมานะ
ค่ะ
ค่ะ
คะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูละเอียดมากตั้งแต่ต้นเพื่อที่จะให้ประหยัดเวลาด้วยนะคะ
อืม
ค่ะ
อืม
เอาสมมติว่าคู่เนี้ยเขาตรงกันนะคะแบบ
ค่ะ
80-90%เลย
ค่ะ
เราก็จะเล่าโปรไฟล์ให้เขาทราบนะคะแล้วก็ถ้าเกิดเขาโอเคเนี่ยเราถึงจะค่อยนัดเดทให้เป็นที่ร้านอาหารหรือว่าร้านกาแฟนะคะแล้วก็จะมีการจองโต๊ะให้แลกเบอร์ให้บางครั้งเราก็จะมีการแบบส่งคนไปสังเกตการณ์ด้วยนะคะแล้วก็บางคน
อืม อืม ค่ะ
คือไม่พร้อมไม่เคยออกเดทมาก่อนประมาณอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมีการให้เขาซ้อมออกเดทด้วย
อืม โอ้โห
นะคะกับ
ทำให้ทุกอย่าง
consult
หรอ
ค่ะใช่
เลย นะคะ
ต้องมีรูปให้ดูก่อนไหมว่าเดี๋ยวเราจะเดทกับผู้ชายคนนี้นะอะไรโปรไฟล์เป็นยังไงต้องเล่าก่อนไหมคะ
ค่ะ ค่ะสามารถขอดูรูปได้นะคะคือเราจะเน้น personality เน้น lifestyle นะคะว่าจะต้องตรงกันแล้วก็พื้นฐานแล้วก็ความต้องการในอนาคตนะคะจะต้องตรงกันแล้วก็เรื่องรูปภาพเนี่ยก็แล้วแต่ที่เขาอยากจะดูหรือเปล่าใช่
หน้าตาก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าสมมติพี่
ห้ามใส่แอปแต่งด้วยนะ
ไก่เดินเข้าไปหาคุณนิกกี้แล้วบอกว่าคุณนิกกี้ขานอกจากโปรไฟล์ที่บอกมาแล้วเนี่ยต้องการคนหล่อค่ะสมมติ
อ๋อ
อืม
ค่ะ
พี่ไก่ล็อกสเปคแบบนี้ปุ๊บคุณนิกกี้ก็ต้องจัดตามนั้นอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ คือเราก็จะพยายามทำให้นะคะ
ค่ะแล้วคุณนิกกี้ก็จะตอบว่าพี่ไก่คะช่วยดูหนังหน้าพี่ไก่ด้วย
แล้ว
เออ
พี่ไก่ต้องการคนหล่อแล้วตัวเองล่ะคะอะไรอย่างนี้มีอย่างนี้ไหมคะ
เราคงไม่พูดอย่างนั้นหรอกค่ะแต่ว่าเราก็คือนิกกี้ว่าความต้องการของแต่ละคนอ่ะมันเป็น relative นะคะความหล่อของพี่กับคนที่นิกกี้มองว่าหล่อเนี่ยอาจจะคนละแบบกัน
จริง
แล้วเขาอาจจะมองพี่ว่าเออพี่สวยมากอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกันหรือว่านิกกี้ก็แบบ คือมันไม่เท่ากันนะคะ
แล้วทำไงอะอย่างนี้
คือเราก็ต้องวัดนะคะว่าโอเคความหล่อของลูกค้าเนี่ยหมายความว่ายังไงอาจจะมี reference ที่ลูกค้าส่งมาให้นะคะว่าแบบชอบสไตล์
ค่ะ
มีส่ง reference ด้วยอ่ะ
นี้ อ๋อมีค่ะมี
เฮ้ยโลดอ่ะ
แต่มีใช่ไหมมีลูกค้า
email box เต็มรูปเลยเพราะว่ารูป reference เนี่ยค่ะ
เหรอเป็นอย่างที่พี่ไก่ถามอย่างนี้มีเลย
มีค่ะมีอยู่แล้วค่ะ
อ๋อมีทุกแบบงั้นเอาอย่างนี้กลับมาที่เรื่องเดทถ้าสมมุติว่าถึง
ค่ะ
อืม
เวลาเดทจริงๆแล้วแบบพี่ไก่บอกว่าคุณนิกกี้คะโอเคที่คุณนิกกี้แนะนำมาแบบตื่นเต้นมากแต่ว่าแบบไม่พร้อมจริงๆอะค่ะคุณนิกกี้ให้ซ้อมก่อน
ค่ะ
สมมติการซ้อมผ่านไปได้ดีแต่ถึงวันจริงเขาก็ไม่พร้อมจริงๆอย่างเงี้ยไม่พร้อมจะไปเดทอย่างเงี้ยมีไหมคะ
อืม มีค่ะ
ทำไงอะ
อยู่ที่หน้าร้านเราก็โทรมาหา consult ว่า
อืม
ไม่กล้าเข้าไป
แล้ว consult ทำยังไง
consult ก็คุยค่ะก็โค้ชตรงนั้นเลยว่าเกิดอะไรขึ้นก็ให้เขาบอกปัญหาของเขามากลัวอะไรพอเขาบอกความกลัวเราก็จะได้ค่อยแก้เป็นทีละ step ไป
อ๋อช่วยแก้ตลอดมีแนะนำเรื่องการแต่งหน้าทำผมแต่งตัวอะไรอย่างนี้ด้วย
เออ
มีค่ะ
ไหมคะ
มีค่ะ
ทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะ
โอ
อยากรู้ค่ะว่าถ้าสมมติว่าคนคนหนึ่งเนี่ยไปสมัครแล้วเรื่องมากก็มากเอาอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้แต่เราหาคู่ให้เขาไม่ได้ทำไงคะ
้ อ่า
อืม
แบบมันไม่มีคนไหนที่แบบจะสามารถ match กับคนอย่างคุณได้เลยอย่างเงี้ยทำไง
ค่ะ
แบบอย่างสมมติว่า
คนแบบนี้ไม่มีในโลก
อย่างสมมติว่าหนูเรื่องมากมากแบบอุ้ยอยากได้อย่างนี้ต้องหล่อแบบอย่างนี้นะต้องคิ้วต้องเข้มนะจมูกต้องโด่งปากต้องจุ๋มจิ๋มต้องเป็นคน
เออ
active อย่างนี้คือเรื่องมากมากอะทำไงอะ
ทำไง
คืออันนี้จริงๆมันเป็นส่วนหนึ่งในคอร์สที่นิกกี้ไปเรียนมาด้วยนะคะมันเป็นเรื่องการ
ค่ะ
manage expectation ของคน
อ่
นะคะเพ
อ่า
า
ราะถ้าเกิดว่าเราเหมือนกับว่ายอมตามที่เขาพูดทุกอย่างเนี่ยจริงๆบางครั้งเราหาให้ได้แต่พอเขาไปเจอแล้วคนนั้นกลับไม่ได้ชอบเขาคืน
โอ้โ
นะคะ
เออ
มันก็จะมีประเด็นตรงนั้นด้วยซึ่งเราก็ต้อง
ห
manage expectation ของคนให้มันสมเหตุสมผลนะคะเพื่อที่เขาจะได้ประสบความสำเร็จมากที่สุดอะค่ะ
อ๋อ
อืม
เอาอย่างนี้
คือต้องหาคนที่คิดว่าจะต้องยอมรับในตัวเธอได้ด้วยอย่างนี้เนาะ
เออเนาะใช่
คือหน้าที่เขาไงเขาก็จะมีรายละเอียดของข้อมูลทั้งหมดเพื่อที่จะมากางอยู่บนโต๊ะแล้วก็หาแมทช์ให้ได้
อืม
ทีนี้ไปดูไหมคะว่าขั้นตอนของที่คุณนิกกี้บอกแล้วว่าเราได้มีข้อมูลอย่างนี้ละแล้วก็เตรียมออกเดทละแมทช์ละมีคู่ที่ประสบความสำเร็จด้วยพี่เกดจะพาไปรู้จักคู่นี้คุณนิกกี้
ค่ะ
อืม
ขานะเพราะว่าทางคู่นี้เนี่ยเขายินยอมที่จะให้เป็นเรื่องราวในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนที่อยากมีความรักนี่ คู่นี้นะคะเป็นคุณนภาพรหรือว่าคุณงิ้มกับคุณสุรวิทย์คุณเป๋งนะคะก็แต่งงานเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี
ค่ะ
57 ใช่ไหมคุณนิกกี้จำได้เลยนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จในแง่ของความรักจากบริษัทของคุณนิกกี้เนี่ยนะคะเป็นบริษัทจัดหาคู่
ค่ะ
MeetNLunch นะคะซึ่งก็คุณงิ้มออกเดททั้งหมด4ครั้งนะคะแล้วก็พบกับคุณเป๋งส่วนคุณเป๋งก็มีความรู้สึกเหมือนกับคุณงิ้มเลยคืออยากมีครอบครัวแต่ว่าไม่มีเวลาทั้งคู่พอรู้สึกเหมือนกันปุ๊บก็เลยตัดสินใจไปที่บริษัทนี้และเมื่อเจอกันทั้งคู่ก็ตัดสินใจลองคบหาดูใจกันไปนะทั้งคู่บอกเลยว่าการเข้าไปหาบริษัทจัดหาคู่เนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีด้วยทำให้ไม่ต้องเสียเวลารอใครสักคนที่ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่เน่และที่สำคัญนะคะบริษัทจัดหาคู่กลับเป็นคนตรวจสอบเรื่องการศึกษาฐานะการเงินคือเครดิตบูโรนี่ดูให้หมดเลย
อืม
นี่นะคะดูหน้าที่การงานนิสัยใจคอเบื้องต้นเพราะทุกคนที่มารับคำปรึกษาเนี่ยจะต้องเปิดเผยข้อมูลที่เป็นจริงกับบริษัทด้วยห้ามโกหกห้ามหลอกตัวเองเพราะการหลอกตัวเองนั้นแปลว่าเราก็จะหลอกคู่ที่เข้ามาหาเราด้วยนะคะมันก็ไม่เจอความจริงสักทีที่สำคัญบริษัทนี้เนี่ยก็จะเป็นบริษัทที่ดูแลเรื่องความปลอดภัยด้วยการใส่ใจโทรศัพท์สอบถามตลอดเวลาทั้งในเรื่องของการออกเดทด้วยในวันที่ออกเดทด้วยหรือความรู้สึกอย่างไรหลังจากการออกเดทนะคุณเป่งนะคะคุณผู้ชายบอกว่าบริษัทจัดหาคู่เหมือนกับเพื่อนค่ะที่แนะนำให้รู้จักเพื่อนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ตรวจสอบว่าเพื่อนคนนี้ดีไหมนิสัยเข้ากับเราได้ไหมจากนั้นก็เป็นเรื่องของคนสองคนที่จะสานต่อความสัมพันธ์กันเองนะบริษัทนี้นะคะสร้างความประทับใจให้กับคุณเป่งคือคุณผู้ชายด้วยการที่เขาเอาใจใส่ในทุกขั้นตอนสอบถามข้อมูลการเลือกคู่ออกเดทก่อนออกเดทหลังออกเดทจนกระทั่งแต่งงานก็ยังโทรศัพท์มาสอบถามว่าหลังแต่งงานกันแล้วเป็นอย่างไรบ้างโอ้โห
อืม โอ้ โอ
คุณเป่งบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการขอคำปรึกษาก็คือเราจะต้องซื่อสัตย์ย้ำกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะคะไม่หลอกข้อมูลที่เป็นจริงทั้งเรื่องของการศึกษาการงานการเงินอุปนิสัยส่วนตัวอย่าสร้างภาพเพราะทั้งหมดข้อมูลนี้บริษัทจะเลือกคนที่ถูกใจแล้วตรงกับเราจริงๆได้สำเร็จค่ะ
้ อืม
นี่ลองไปฟังความรู้สึกของทั้งคู่อีกครั้งหนึ่งค่ะ
สิ่งแรกเลยเราต้องมองก่อนว่าบริษัทที่เราจะเข้าไปใช้บริการเนี่ยมันมีความน่าเชื่อถือหรือเปล่า เข้าไปดูว่าเฮ้ยมันน่าเชื่อถือไหมเขามีวิธีการยังไงที่จะ protect เรา สมมติว่าเรามีการไปเดทกับคนหนึ่งคนเขา protect เรายังไงเขาดูแลเราได้ขนาดไหนหรือปล่อยเราไปตามสบายปล่อยกันไป แบบว่ายังไงเขาเรียกยังไงนะคือเหมือนกับ ไม่มีการดูแล ไม่มีอีกสายตาหนึ่งที่มองเราสองคนอยู่อะไรแบบเนี้ยอย่างของ MeetNLunch เขาจะมี
Control อยู่
งานเข้ามานั่งดูเราอยู่นะ แต่เราไม่รู้
control แต่เราไม่รู้แค่นั้นเอง
ใช่ตอนแรกเราไม่รู้ว่ามีทีมงานเข้ามานั่งอยู่ตรงนั้นกับเรา อยู่ในร้านอาหารร้านนั้นอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกเราไม่รู้ แล้วก็อยากจะแบบว่าจริง ๆเรา คือโลกปัจจุบันสังคมปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยเราไปรู้จักกันเองมันก็ไม่ได้หมายความว่าคนคนนั้นจะ น่าเชื่อถือใช่ไหมการที่มีคนหนึ่งกลุ่มคอยสกรีนคอยเช็คให้เราแล้วในเบื้องต้นแล้วก็แนะนำให้เรารู้จักกันมันก็น่าจะเป็นอีกวิธีการหนึ่งที่ ดี
สำหรับของพี่ร้านผมมองว่า ความปลอดภัยเนี่ยอยู่ในระดับดีมาก เพราะว่าหนึ่งคือมีการ protect ทุกๆด้านสอง เขาสกรีนแล้วก็ match profile จากมืออาชีพจริงๆนะครับแล้วผลที่ออกมาเนี่ย ถึงแต่งงานมาแล้วก็ยังมีการติดตามผมมาอีก อันเนี้ยผมคือผมพูดตรงว่าตอนแรกก็คิดว่าจะจบแค่พอรู้ว่าเราได้แต่งงาน แต่ไม่ติดตามผลมาจนถึงทุกวันนี้ ก็อันนี้ต้องขอบคุณแม่ร้านนะครับ
แต่ชอบมากๆเลยที่พี่เกดถามไปเรื่องของหน้าตรงหน้าตาจริงๆมันก็เป็นมุกไปงั้นแหละค่ะแต่ว่าสุดท้ายคนเราจะอยู่ด้วยกันได้จริงๆอ่ะมันอยู่ที่ความเข้าใจ
อืม
อืม
และความคิดนี่แหละ
ใช
ทีเนี้ยเห่มือนกับบริษัทเนี้ยเป็นคนที่หาข้อมูลในเชิงตรงเนี้ยแล้วก็กระชับเวลาให้เรา
อืม ใช่
ว่าความคิดมันตรงกัน
ใช่
เพราะชีวิตจริงบางทีเราไม่ไปเจอคนแบบนี้ได้ง่ายๆ
ใช่ไหม
เนอะ
เนาะใช่ป่ะโอ้กว่าถามนี่ก็ไม่เจออย่างนี้เลิศกว่าเยอะเลยอ่ะ
อืม จริง บางคนปิดตัวเองเพราะว่ากลัวถูกหลอกแต่พอมาอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบเรารู้อยู่แล้วว่าเขามีความต้องการอะไรแล้วเรามีความต้องการที่เหมือนกันโดยที่เราอาจจะไม่ต้องเสียเวลากับคนคนนั้นหรือว่าถูกหลอกเพราะฉะนั้นเนี่ยมาทำแบบว่าอย่างเงี้ยคิดว่ามันให้อะไรกับตัวเราเองแล้วก็กับคนอื่นบ้างค่ะ
อืม ใช่
ค่ะ คือทุกครั้งที่นิกกี้เห็นมีคู่แต่งงานนะคะ หรือว่าเขาได้มีลูกกันนะคะ เราจะรู้สึกว่าดีมาก เหมือนกับว่าเราทำอะไรได้แบบประสบความสำเร็จแล้วอะรู้สึกแบบดีข้างในจริงๆอะค่ะ
ค่ะ
อื
ค่ะหรอคะ
เออ
ม
แล้ว
มันทำให้คนเจอ
บอกแล้วนางเป็นกรรมเทพมา
เนอ
นั่นน่ะดิ
ก่อน
ะ
เป็นเทวดานะ
เอาแล้ว อย่างคู่ที่ไม่สำเร็จนะคะมันเป็นยังไงบ้างอะ
ค่ะ
เออใช่
คะเออ
อืมก็ยังใช้กันต่อค่ะ
ก็คือหาต่อไป
หาต่อไป
ก็ไม่ยอมแพ้เนาะ
ใช่ใช่
อ๋อแสดงว่าคือคนหนึ่งสามารถเดทแต่ว่าจะไม่ในเวลาเดียวกันไหมคะคือไปเนี่ยวันเนี้ยไปสองคนเลยสามคนเลย
โอ้โอ้คงไม่ขนาดนั้นนะคะอาจจะแบบว่าเดือนละครั้งเพราะว่ามัน
ค่ะ
อืม
ต้องใช้เวลาในการแมทช์พอสมควรเหมือนกันเพราะเราดูเยอะมากค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะ
คุณนิกกี้ค่ะในโลกของเราปัจจุบันเนี่ยมีทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายโดยเฉพาะผู้หญิงนะ
ค่ะ
ที่กลัวการมีแฟนและกลัวการออกเดทเยอะมากช่วยให้กำลังใจพวกเขาหน่อยได้ไหมคะ
อืม อืม
<laughs> คือถ้าเกิดว่าเรามีความรักมีคนอยู่ข้างๆอะนะคะมันก็จะรู้สึกว่าเราเต็มอะ
อ่า ค่ะ
มีคนมาช่วยคิดแล้วก็เวลาเราดาวหรือว่าเราเวลามีความสุขเนี่ยก็จะมีคนมาช่วยแชร์ความรู้สึกตรงนี้ด้วยอะนะคะเพราะฉะนั้นก็พยายามเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะแล้วก็ให้คนอื่นเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ
ค่ะ อืม
อันแรกเนี่ยคือหลายคนที่นิกกี้เจอคือจะไม่ค่อยยอมรับว่าเราต้องการมีแฟนก็จะแบบว่าปิดตัวเองบอกว่าไม่เป็นไรฉันอยู่คนเดียวได้ฉันมีเพื่อนฉันมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราบอกเพื่อนเราบอกพ่อแม่ว่าจริงๆเราอยากแต่งงานนะเขาอาจจะมีคนแนะนำให้เรารู้จักก็ได้แต่ว่าขอให้เราพูดก่อนเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะ แล้วถ้าเรารักแล้วกลัวล้มล่ะกลัวพลาดคนเป็นแบบนี้เยอะนะ
กลัวเจ็บ
ค่ะ
ค่ะอาจจะเป็นเพราะว่าเราเคยประสบความล้มเหลวมาก่อนนะคะแต่ว่าคือถ้าเกิดเราไม่กล้าเนี่ยสิ่งดีๆมันก็จะไม่เข้ามาในชีวิตนะคะก็ต้องมีความกล้านะคะลองดู
ค่ะ อ๋อ จริง ค่ะวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของเรามากๆเลยนะคะคุณนิกกี้นิธินันท์อัศวธรเจ้าของบริษัทจัดหาคู่
ค่ะ
MeetNLunch ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ก็ก่อนจากกันขอหนึ่งคำถามได้ไหมคะ
ะ
ได้
แพงไหมคะ <laughs> อยากรู้
นี่สนใจจริงๆด้วย
แล้วเราได้ไหมอ่ะ
แพงไหมคะ
ก็ราคาหลักหมื่นนะคะ
โอเคอยู่
โอเค
โอเค
ก็ดีนะ
ค่ะแค่นี้ละค่ะ
ยังไหวอยู่เผื่อใครอยากสมัครนะคะ
นี่ก็สนใจกันจริงๆนะคะคุณผู้ชมค่ะ
มาช่วงต่อไปก็ได้เดี๋ยวแล้วอายุเขาบอกว่า20ปลายๆผู้หญิงส่วนใหญ่ไม่ใช้นี่โมยังถือว่า20ต้นอยู่
ค่ะ บันทึกข้อมูลกันสุดๆ
จดจำไว้อย่างดีมากช่วงหน้าดีกว่าค่ะสำหรับใครก็ตามนะคะที่อยากจะแต่งตัวเป็นนางในวรรณคดีก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
หรือว่าแต่งตัวในเหมือนแบบย้อนยุคนิดนึงจะเป็นแบบบาราจารหรือว่าเรื่องอะไรก็ตามนะคะต้องไปร้านนี้นะคะมีหมดค่ะ
เหรอคะรวมไปถึงถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากให้ปาปารัสซี่ตามคุณนะคะปาปารัสซี่อาจจะต้องสำหรับคนดังอะไรแบบนี้นะคะ
ค่ะ
มีเดี๋ยวนี้มีเสื้อผ้าแล้วนะคะคุณไม่ต้องกลัวเลยค่ะถ่ายยังไงก็ไม่เห็นคุณ
ค่ะ
น่าสนใจมากเลยเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ขอบอกว่าสาวๆที่ชอบอาบน้ำเย็น เป็นคนจิตใจเข้มแข็ง มั่นคงหนักแน่น และพูดจริงทำจริง